เหมือนแบบเราก็ได้เป็นพนักงานประจำอะไรเงี้ย ตอนนี้พี่ออนก็ได้เป็นพนักงานประจำแล้ว แล้วก็ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง น้องอยู่สวิตกำลังหางานทำเหมือนกันโอ้ยเลิศเลย น้องยังไม่มีความมั่นใจในการพูดพูดเลยค่ะ
Weshalb
ความมั่นใจมันจะอยู่ ความมั่นใจมันจะมาก็ต่อเมื่อเราได้ลงมือทำ อย่ารอให้เรามั่นใจก่อนแล้วเราค่อยไปสมัครงาน อย่ารอให้มั่นใจก่อนเราค่อยไปทำอย่างอื่น
Ich übertreibe überhaupt
เราจะไม่มีวันมั่นใจเลยจนกว่าเราได้ไปลงสนามจริง
Beeinträchtigung verwehrt.
ไปเจอสถานการณ์จริง แล้วเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ พี่ออนไม่ได้เก่งภาษานะคะ พี่ออนพูดไม่เก่งนะ แต่พี่ออนสื่อสารได้เพราะพี่ออนฟังออก
Er hat Erfahrung
และพี่ออนไปโรงเรียนนี่ปัญหาของพี่ออนคือ
zu tun. Er stigmatisiert nicht.
เขียน
Dass stressige Situationen
กับอ่าน
Natürlich nicht. Stress,
แต่พี่ออนไม่มีปัญหาเรื่องฟัง พี่ออนฟังออกหมดนะ เวลาครูเขาพูดอะไรความหมายคืออะไร เขาพูดแล้วเขาให้ทำอะไรอ่ะ พี่ออน